สวัสดีค่ะ วันนี้รายการยุ้ยพาเที่ยวไทยนะคะ ที่ไหนแล้วก็ตอนนี้เราจะมาตอนนี้เรากำลังวิหกวิเหินอยู่กับรถ
ดอยอินทนนท์
ค่ะเรากำลั
สคริปต์ก็ไม่มี
งจะขึ้นดอยอินทนนท์กันค่ะ ตอนนี้
เวลาตอนนี้เรานั่งรถทัวร์เราไม่ใช่รถสองแถวเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีนะคะไม่ใช่
ปกติเรานั่งเครื่องตลอดปกตินั่งเครื่องแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ให้ลงดอยอินทนนท์เลย
ขอโทษเครื่องนี่คือเครื่องดีเซลใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เรามี
พี่เขาบอกรำคาญมากเลยกูไม่น่ามาขึ้นเลยนี้ลอย
เครื่อง บินเจ็ตเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว ปกติเราให้คุณพ่อคุณแม่จอดที่ดอยอินทนนท์เลยแต่ว่าวันนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่ว่างจริงอ่ะเราก็เลยเหมารถสองแถวขึ้นมา แน่ไหมคะผู้หญิงสวยก็คู่กับดอกไม้งาม สนุกมากเลยอ่ะ
เมื่อคืนนอนเต็มที่ไงก็เลยล่าเลย
ล่าเริง
เพราะว่าถ้านอนไม่เต็มที่นะ
มีความสุข
ไปแต่ก็เย็นนะ
อุ๊ยเกาหลีก็มาด้วยนะ <laughs> ยังอยู่แต่ว่าซาร่าไม่อยู่แล้วอ่ะ หนีไปละ
ชีหนีไปแล้วค่ะ
ข้างนอกเป็นไงบ้างอ่ะโหนี่เร็วมากเลยเนี่ยคิดว่านั่งรถดิฟอยู่ โหรวดเร็วมากเลยอ่ะ
ฝั่งนี้ค่ะ
ระวังสัตว์ป่าด้วยนะคะ
ฝั่งนี้นะคะตรงนี้ค่ะ
ฝั่งนี้ค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามีเด็กน้อยน่ารักสองคนนะคะมากับเราด้วยนะคะ
สวัสดีนี่ค่ะฝาแฝด
สวัสดีกันค่ะทักทายหน่อยเร็ว
เก่งมากไอดอล
เก่งมาก
ใช่ค่ะ
ให้ความร่วมมือดีมากเดี๋ยวพี่จะพาไปออกทีวีเพราะว่าพี่เป็นดาราอยู่ วันนี้ยุ้ยพาเพลินไม่เมื่อกี้ชื่อตอนแรกชื่อยุ้ยอะไรวะ
สบาย
ยุ้ยเที่ยวไทยรายการนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปยอดดอยเราจะมาใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ